เงาฉ่ำแบบแวววิบต้องโปรแกรมนี้เลยครับ Graphene High Gloss โปรแกรมนี้มาพร้อมการเตรียมผิวขั้นสูง ปรับผิวสีรถให้เงาเหมือนกระจกด้วยการขัดแบบ Mirror Finish จะให้ความคมชัด เงาใสเป็นมิติตั้งแต่ก่อนทำการเคลือบเซรามิก Graphene High Gloss นอกจากการเรียงตัวกันอย่างหนาแน่นของอะตอมคาร์บอนในรูปแบบโครงสร้างหกเหลี่ยม จนทำให้เกิดความแข็งแรงสูง เกิดรอยยาก ให้ความเงาแวววาวฉ่ำลึกมีมิติแล้ว ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการไล่น้ำหรือที่เรียกว่า Oleophobic Effect และเพิ่มประสิทธิภาพการลดแรงเสียดทาน เพิ่มความลื่นได้อย่างดีเยี่ยมกว่าเทคโนโลยีเดิมๆอีกด้วย